สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องJAIJAI125นะครับ วันนี้เรามาต่อ Finite State Automata Level 3 นะครับ ซึ่งเอาจริงผมอัดคลิปเสร็จแล้วแต่ว่าไฟล์เสียนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาอัดใหม่ เน้นโจทย์ยากๆไปเลย ซึ่ง Level 3 ครับ เราจะเจอตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Mod Mod เนี่ย ถ้าหากเกิดดูง่ายๆนะ มันเป็นเหมือนการหารนะครับ หารได้คำตอบเป็นเศษครับ ได้คำตอบเป็นเศษ แต่ว่ามีความต่าง อ่ะ ผมสมมุติว่าให้2 mod 2ครับ2 mod 2ก็คือ2หาร2เศษก็ได้เท่ากับ0ใช่ไหมครับ อ่ะ อย่างเช่น3 mod ด้วย2เศษก็เท่ากับ1ใช่ไหมครับ นี่เหมือนหารปกติใช่ไหม แต่ว่า mod มีความแตกต่างอย่างหนึ่งครับ คือสมมุติเป็น1 mod ด้วย2จะเท่ากับ1ครับ นี่ความแตกต่างของ mod ก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวฝั่งนี้นะครับ มีค่า มากกว่า นะครับ มากกว่าตัวฝั่งซ้าย มากกว่าตัวฝั่งซ้ายนะครับ เราจะเอาฝั่งซ้ายเนี่ยไปเขียนเป็นคำตอบเลย ตามทันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัวฝั่งนี้เนี่ย น้อยกว่า ตัวข้างหลังนะครับ เราจะเอาตัวหน้าเนี่ยเขียนเป็นคำตอบเลยนะครับ อย่างเช่น สมมุตินะครับ ถ้าเป็น1 mod ด้วย3เนี่ย ก็จะเท่ากับ1ครับ ถ้าเป็น2 mod ด้วย3ก็เท่ากับ2ครับ เพราะว่าตัวหน้าน้อยกว่าตัวหลังนะครับ ส่วนถ้าเป็น3 mod ด้วย4ก็จะเท่ากับ3นะครับ เพราะว่า3มันน้อยกว่า4ที่อยู่ด้านหลัง แต่ถ้าเป็นแบบ4 mod ด้วย4ก็จะเท่ากับ0นะครับ แบบนี้ ก็คือต่างกับหารตรงที่ว่าถ้าเกิดตัวหน้า น้อยกว่าตัวหลัง จะทำให้คำตอบเป็นตัวหน้าทันทีเลยนะครับ ประมาณนี้ เราเริ่มดูโจทย์ข้อแรกดีกว่า โจทย์ข้อแรก ให้ t เป็น a กับ e ครับ ให้ s เป็น a กำลัง2 e กำลัง0โดยที่ e mod 2เท่ากับ1ครับ e mod 2กับ1มันจะเป็นอะไรได้บ้าง อ่ะ ดูก่อนนะครับ e น้อยสุดของ e คือไม่มี e เลย ก็คือ e 0ตัวนะครับ แต่ว่าในนี้เราต้องให้ e mod 2ต้องเท่ากับ1ด้วย และ e mod 2เท่ากับ1 e มีกี่ตัวครับ ก็มีเริ่มที่1ตัวใช่ไหมครับ เพราะ1 mod 2เท่ากับ1 แล้วก็มี 3 ตัวใช่ไหมครับ เพราะว่า 3 เนี่ย mod 2 เหมือนหารก็เหลือเศษ 1 นั่นก็ 5 7 9 อันนี้ครับ ก็จะเป็นเหมือนเลขคี่นะ เดี๋ยวเราลองเขียน L ขึ้นมาครับ นี่เขียนนะครับ ก็คือ A อย่างน้อย 2 ตัว A A เขียนสั้นที่สุดจะเป็น A A E ครับ เขียนยาวขึ้นมา จะเป็น A A A E ก็ได้ หรือจะเป็น A A E E E ก็ได้ น่าจะเป็น A A A E E E ก็ได้ แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็จุดจุดจุดนะครับ ไปเป็น infinity เรามาเริ่มลองวาดรูปกันดีกว่า เริ่มที่ S0 นะครับ ลากออกไป S1 เริ่มที่ A ครับ เริ่มที่ A ลากออกไป S2 A ลากออกไป S3 E ก็จะเป็น final state รูปอย่างง่ายครับ นี่คือรูปสั้นที่สุดนะ แล้วถ้าเกิดว่า E ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า E มันอยากจะเป็น 3 ล่ะ เราจะทำวิธีไหนได้บ้าง เราก็อาจจะ วน E กลับมาตรงนี้ครับ คือตรงนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ลากนิ้วตามนะ จาก S2 ไป S3 คือ E 1 ตัวแล้ว E ที่ 2 ก็คือลากจาก S3 ไป S2 ครับ E ที่ 2 และ E ตัวที่ 3 คือลากจาก S2 ไป S3 ครับ ก็จะลง final state นะ แต่ว่าต้องระวังอย่างนึงครับ คือถ้าเกิดพอเป็นรูปแบบนี้ปุ๊บ มันอาจจะเกิด loop infinity คือถ้าทำตาม level 2 ปกติ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นวนตัวเองด้วย A ใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเราดันหยอด A A A แล้วเราหยอด E E A นะครับ แล้วก็หยอด E มันจะลง final state เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ตรงเงื่อนไข L เราครับ ไม่ตรงเงื่อนไข ฉะนั้นไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ แล้วเราทำอะไรได้บ้างล่ะ เราก็อาจจะ แทนที่จะวน E ตรงนี้ครับ เราอาจจะ สร้าง state ใหม่ไปเลย เป็น state ที่ C แล้วก็ดึง E ลงมาเพื่อไม่ให้เกิด loop infinity นะครับ คราวนี้ลงมาเป็น E ที่2นะดึงกลับเข้าไปเป็น E ตัวที่3 เป็นเลขคี่ แล้วก็ได้เศษ1นะครับ ก็จะเข้าแล้ว คราวนี้ตรงนี้เราก็วนตัวเองได้นะครับ แล้วก็วนตัวเองเข้าไปเลย แล้วก็อย่าลืมครับ garbage S5 วนทุกอย่าง A กับ E แล้วก็ตรงไหนยังเติมไม่ครบอีกครับ ตรงนี้ S0 ต้องลากออก E ต้องลากออก E S1 ต้องลากออก E S2 ครบแล้ว S3 ต้องลากออก A ครับ S4 ต้องลากออก A เช่นเดียวกัน นี้จะเป็นรูปแบบสำเร็จแล้วนะครับ สมมุติเราลองหยอดตัวนี้เข้าไปนะครับ ลองลากตามนะครับ A ตัวที่ 1 A ตัวที่ 2 A ตัวที่ 3 วนกลับที่เดิม E ตัวที่ 1 E ตัวที่ 2 และ E ตัวที่ 3 ก็ลง Final State ครับ อันนี้คือรูปแบบสมบูรณ์นะครับ จะหยอดอะไรก็ตามที่ตรงกับ L เนี่ย ยังไงก็ผ่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปโจทย์ถัดไปที่เรียกว่ายากกว่าเดิมครับ อ่ะ เรามาต่อโจทย์ข้อที่ 2 ครับ T ให้เป็น JAI ครับ S ให้เป็น J0 A1 I1 และข้อนี้ความยากมีอีกอันนึงครับ คือ A mod 3 ได้ 0 I mod 2 ได้ 1 แสดงว่าตอนนี้เรามี 2 5 เงื่อนไขแล้ว ตอนนี้มี 5 เงื่อนไข มีทั้งยกกำลังทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็ mod อีก 2 ตัว งั้นเรามาเริ่มเขียน L กันก่อน เริ่มที่ J0 แปลว่าไม่มีครับ A1 A1 คือ A อย่างน้อย 1 ตัว และอะไรที่ mod 3 ได้ 0 มาครับ ก็มีแล้วนั่นแหละ 0 ใช่ไหม แต่เราใช้ 0 ไม่ได้ เพราะว่า A มีข้อบังคับว่าต้องอย่างน้อยๆ 1 ตัว ฉะนั้นตัด 0 ทิ้ง ถัดไปตัวอะไร mod 3 ได้ 0 อีก ก็ 3 ครับ ตัวมันเอง แล้วก็ 6 ครับ 9 ครับ 12 ครับ ตอนนี้เรารู้ A ละว่าเป็นอันนี้ไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละ 3 นะครับ ต่อไป I ครับ I ก็อย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะได้เป็น I 1 เพราะว่า 1 mod 2 ได้ 1 นะครับ แล้วก็ I เป็น 3 3 mod 2 ได้ 1 I เป็น 5 แล้วก็ I เป็น 7 แบบนี้ครับ ก็ไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้าใครยังไม่เก็ตมอดลองกดเครื่องคิดเลขคิดตามได้นะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ เราเริ่มเขียน L แบบสั้นที่สุดก็คือ A ทั้งหมด 3 ตัว I ทั้งหมด 1 ตัว นี้แบบที่สั้นที่สุด ถ้าสมมติมี J เพิ่มมา 1 ตัว ก็ J A A I เขียนเพิ่มก็อาจจะเป็น J J A A I เนี่ยจะเป็น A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  นะครับ A จะบวกขึ้นที่จะ3นะครับ อาจจะเป็น I I I นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราเริ่มวาดรูปกันเลยดีกว่า เริ่มที่ S0 นะครับ ลากออกไป S1 เติม A ลากออกไป S2 เติม A ลากออกไป S3 เติม A ครับ ลากออกไป S4 Final State เติม I เดี๋ยวลองใช้สูตรเทคนิคผมครับ คือถ้าเกิดว่าตัวหน้าสุดเนี่ยไม่มีมอดนะ แล้วก็เป็นศูนย์นะ สิ่งผมจะทำก็คือลากลงมาจาก S0 นะครับ ลากลงมา S0 เปิด state ใหม่เลย ด้วย J ครับ ด้วยการหยอด J ให้ลงแยกมาเลยนะครับ อันนี้คือ step ผมนะ แล้วถัดไป J เนี่ยไม่มีเงื่อนไขแล้ว แล้วก็วนๆตัวเองไปเลยก็ได้ครับ วนตัวเองไปเลย เพราะว่ามันน้อยสุดคือ0หรือไปเรื่อยๆ แล้วเราจะทำยังไงให้เรายังได้ A เป็นทีละ3อยู่ เป็นแบบ 3 6 9 12 อยู่ แล้วก็ลากนี้ขึ้นไปครับ ด้วย A ก็จะเป็น A ตัวที่1 A ตัวที่2 A ตัวที่3ก็ยังครบ3ตัวอยู่นะครับสำหรับกรณีที่มี J เพิ่มขึ้นมา ถัดไปเราก็ต้องเอา A มาวนนะครับ วนยังไง แต่ต้องวนไม่ให้เกิด loop infinity นะครับ ผมก็อาจจะเอาตัวไหนดีนะ เอา S3 ส่งกลับไป S1 ด้วย A ลองคิดดูนะครับ มาแล้ว1 1 2 3 กลับมา 4 5 6 ก็ยังไปทีละบวก3อยู่นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ต่อไป I พอเข้า I แล้ว สมมุติอยากเติม I เข้าไป เพื่อไม่ให้เกิด loop infinity ครับ ลากลงมาเลย อย่าให้มันต่อกัน ลากลงมาS6 ลากลงมาด้วย I และ I ต้องการที่จะเป็น เลขคี่ เลขคี่ สมมุติใส่เข้าไปปุ๊บ i 1ตัวปุ๊บ ลงมา i 2ตัว final state อันหนึ่งต้องมี i 3ตัว อ่ะ ก็ลากขึ้นไปเลย เป็น i 3ตัว i 3ตัวที่ S4 นะครับ แล้วลองใส่ i 5ตัวล่ะ ก็ลงอีกเป็น i 4ตัว แล้วขึ้นกันมาอีกก็เป็น i 5ตัว อ้าว แปลว่าตรงนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ i กับ a แล้วก็ j แต่ต้องอย่าลืมอย่างนี้ครับ garbage ต้องมีน่าจะเกือบทุกข้อนะครับสำหรับข้อที่มันเป็น mod หรือเป็นเวล2 garbage วนทุกตัวนะครับ อย่าลืมเขียนลูกน้ำด้วยนะครับ งั้นอาจจะผิดได้ แล้วก็ลากมา ลากออกมาเลย ตัวที่ยังไม่มี A J S4 ยังไม่ได้ส่ง A กับ J เหมือนกันครับ ก็ลากออกมา S3 ยังไม่ได้ส่ง J ครับลากออกมา S2 ยังไม่ได้ส่ง J กับ I ครับ ลากออกมา S1 เรายังไม่ได้ส่ง J กับ I เหมือนกันครับ ออกมา S0 เรายังไม่ได้ส่ง I ครับ อ้อมนิดหนึ่งแล้วกัน อ้อมนิดหนึ่ง เป็น I S5 เรายังไม่ได้ส่ง I อ่ะ ส่ง I คาบี้ garbage เลยนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นภาพแบบเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราลองหยอดตัว เริ่มจากเบสิกครับ ลองหยอด A A A ใช้สีแดง อ่ะ A ตัวที่1ลงตรงนี้ A ตัวที่2จะไปลง S2 A ตัวที่3ไปลง S3 I หยอดเข้าไปลง S4 Final State ครับ ต่อไป ถ้าสมมติมี J เพิ่มขึ้นมาล่ะ J ตัวที่1ลง S5 A ตัวที่1ลง S1 A ตัวที่2ลง S2 A ตัวที่3ลง S3 I ตัวที่1ก็ลง S4 อ่ะต่อไปเราลองแบบยาวๆนี้แล้วกัน A ทั้งหมด6ตัว ผมลบจุดกันเราลากไปนะครับ หยอด A ตัวที่ 1 ลง S1 หยอด A ตัวที่ 2 ลง S2 หยอด A ตัวที่ 3 ลง S3 หยอด A ตัวที่ 4 ไปลง S1 หยอด A ตัวที่ 5 ไปลง S2 หยอด A ตัวที่ 6 ไปลง S3 และหยอด I ตัวที่ 1 ไปลง S4 หยอด I ตัวที่ 2 ไปลง S6 หยอด I ตัวที่ 3 ก็กลับมาลง S4 เป็น Final State ครับ แต่ถ้าสมมุติเราลองใส่แบบผิดๆดู อาจจะใส่เป็น A J I I แบบนี้ดูล่ะ มันจะลงไหม ลงหยอด A ตัวที่ 1 ครับ ลง S1 หยอด J ลงไป ลงถังขยะ หยอด I หยอด I ลงไป ก็วนเข้าถังขยะเหมือนเดิม ฉะนั้นข้อนี้เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ครบทุกอย่างแล้ว ฉะนั้นก็ขอสรุปจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Level 3 เรื่อง Mod นะครับ ซึ่งมันจะมี Level 4 ต่อนะครับ ซึ่งเป็น Mod บวก ซึ่งอาจจะไม่ได้สอนเร็วๆนี้ เพราะว่ายังไม่ค่อยชำนาญมาก นี้ก็จะขอจบการสอน Finite State Automata ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปละ สวัสดีครับ